อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเฟื่องฟ้า กลุ่มเฟื่องฟ้าครับ ก็สีดอก ดอกหลายคือกันครับนี่ นี่ครับ มีหลายสีขนาด กลุ่มเฟื่องฟ้า ข้างบนสิเป็นลิทูเนียข้างบน มันจะเป็นเฟื่องฟ้าครับ ต้นเดียวนี่ครับ มีหลายสีมากๆในต้นเดียวนี่ ต้นเดียวครับ เพิ่นสิให้ออกหลายสีแต่ละกิ่งนี่ สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีขาว สีม่วงครับ เฟื่องฟ้าสีผสม กลุ่มเฟื่องฟ้าครับ อยู่เขตวังน้ำเขียวคือกันครับ ฟอเรอร์ปาร์คเหมือนกันนั่นแหละ เขาเพลงมาวังน้ำเขียว เขตเขาใหญ่เหรอครับ อยู่เทิงเขาหมู่นั้นก็สิเป็นลิทูเนีย ข้างบนสิเป็นฝรั่งเพิ่นถ่ายอยู่ข้างบน เดี๋ยวให้ขึ้นไปครับ ถ่ายอยู่ข้างล่างซะก่อนสะออนแต่เฟื่องฟ้าเนี่ยแหละครับเพิ่นออกดอก ออกดอกครับ นี่สิเป็นดอกลิทูเนีย ต้นต่ำๆแล้วก็ดอกเพิ่น ดอกหลายแห้งครับ ดอกหลายแห้งนะ ดอกสดๆเลยเด้ โซนทั้งนี้ก็จะเป็นกลุ่มเฟื่องฟ้าทั้งหมดครับ เฟื่องฟ้าทั้งหมด ทางผมสิกลุ่มลิทูเนียทั้งหมดเพิ่นจะแยก แยกออกเป็น ส่วนๆครับ ทางพุ่นก็มีครับพูนทางพุ่นก็มี กว้างครับย่างบ่ถึงนะครับย่างบ่ถึง เมื่อย ย่างมาแต่พุ่นก็โอ้ เป็นเกือบสองกิโลเลยย่างตั้งแต่หน้าสวนเข้ามาเพิ่น สวนเพิ่นกว้างครับ สวนกว้างขนาดเลย อยู่ตรงเฟื่องฟ้านี่ก่อน เฟื่องฟ้าดอก สุดยอดเลย อยู่ตรงนี้แหละครับ เฟื่องฟ้าดอกแจ่มๆเลยนะ ซูมใกล้ๆครับ คล้ายๆกระดาษเลยเหรอ ของแท้ของแท้ครับนี่ ดอกมะนี่เพิ่นบ่รดน้ำหลายเด้ถ้ารดน้ำมันบ่ออกดอก ปล่อยให้แห้งแล้งครับ ดอกสิออก